ครับ สวัสดีวันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 นะครับ โอเค เรามาเจอกันเลยครับกับแนวโน้มราคาทองคำประจำวันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 ไปกันเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างเราไปดูแนวโน้มไปด้วยกันนะครับ ครับเรามาดูกันที่ราคาทองคำเนาะราคาทองคำราย day รายวันวันละแท่ง ราคาทองคำรายวันบอกอะไรกับเราบ้าง ตรงนี้เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าแนวโน้มในแต่ละวันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ รายวันที่เรามอง ถ้าเรามองออก เราจะสามารถเล่นรอบทำกำไรไปกับราคาได้สินค้าตัวนั้นได้ แต่ถ้าในรายวันเรามองไม่ถูกต้อง การเล่นรอบทำกำไรก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ ถ้าเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันจะพักตัวอยู่ในวันนี้ เราก็อาจจะผิดพลาดในการเล่นรอบได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ เราจะเห็นว่ารายวันเหมือนชนแนวต้าน อยู่นะครับ แนวต้านสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันชนอยู่ตอนนี้ทำให้แท่งเทียนเนี่ย สังเกตแท่งเทียนครับ แท่งเทียนกลุ่มนี้นะครับ จึงยังไม่สามารถที่จะเบรกไปไหนได้เห็นไหมครับ นี่คือแท่งเทียนกลุ่มที่เกิดการชนแนวต้าน เราจะเห็นเลยครับมันเป็น pin bar นะครับที่ไม่มีเนื้อเทียนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกให้รู้ว่าแรงซื้อแรงขายกำลังสู้กันอยู่บริเวณนี้เลย แล้วไอ้เจ้าแท่งเทียนกลุ่มนี้เจออะไรอยู่เราลองไปดูครับ แน่นอนครับสิ่งแรกเราได้ อะไรมาครับ เราได้ high เห็นไหมครับ เราได้ high แล้วเราก็ได้ low มาถูกต้องไหมครับ เราได้ high ที่ 1987 ซึ่ง Pivot โชว์มาแล้วนะครับ เราได้ low มาที่ 1884 Pivot ก็โชว์มาแล้ว ตรงนี้เราสามารถขีดแนวรับแนวต้านไปก่อนเลยนะครับ หากใครเก่งเรื่อง Elliott Wave ก็ลองใช้ Elliott Wave ลองจับนับดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถนัด เราก็เสนอว่าควรจะมาดูแนวรับแนวต้านมันง่ายกว่ากันเยอะนะครับสำหรับ Elliott Wave เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ยากแล้วก็ต้องฝึกฝนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากใครไม่เป็นก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ ดังนั้นเรามาพูดถึงแนวรับแนวต้านมันง่ายกว่ากันเยอะนะครับ เอาแนวรับแนวต้านมาวิเคราะห์แนวโน้มในแต่ละวันนะครับ เราได้ high ได้ low มาอย่างนี้เราก็ขีดแนวรับที่ low ขีดแนวต้านที่ high เสร็จแล้วทำไงต่อครับ การ rebound ขึ้นมา มัน rebound แล้วมันชนแนวต้านอะไรอยู่ เราจะรู้ได้อย่างไรแน่นอนครับ เราก็ เอาเมาส์นะครับ ไปจ่อที่กล่องเครื่องมือครับ นี่เลยเอาเมาส์ไปจ่อที่กล่องมือเส้น 5 เส้นด้านข้างตรงนี้ครับ เป็นเครื่องมือที่ เขาให้มานะครับเราก็คลิกไป1ทีคลิกไป2ทีมันก็ขึ้นมาครับเห็นไหมครับเราจะหาว่า ราคาที่ดีดตัวขึ้นมาชนแนวต้านชนเป้าหมายอะไรอยู่เราก็เลยต้องใช้ Fibonacci Retracement ครับคลิกไปที่ Fibonacci Retracement ตัวบนนะครับสีฟ้านั่นคลิกไป1ทีครับแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับตรงนี้ จาก เราจะดูว่าราคาดีดตัวขึ้นมา ชนกับแนวต้านอะไรอยู่เราก็ลากเลยครับจากไฮที่ 1987 คลิกแล้วก็ลากลงมาหาโลเลยครับหาโลที่ 1884 นะครับปึ๊บเรียบร้อยครับเสร็จเราแล้วทีนี้เราก็ลองขยายภาพมาดูนะครับว่าตอนนี้มันติดแนวต้านอะไรอยู่ล่ะขยายมาเลยนะครับจะเห็นว่า นี่เลยครับมันติดอยู่ที่ 1948 ก็คือ 61.8% เห็นไหมครับของ Fibonacci ที่เรากางได้ตรงนี้เลยนะครับ 61.8% ตรงนี้นะครับ นี่คือแนวที่ติดอยู่ตอนนี้เลย เราก็ขีดเส้นเอาไว้เลยครับว่านี่คือแนวต้านนะครับ 1968เอ้ยไม่ใช่โทษครับ 1948 นี่ครับให้เป็นสีเปลี่ยนสีสักนิดนึงจะได้ไม่เกิดความสับสนนะครับเพราะว่ามันอยู่ระหว่างเนาะมันอยู่ระหว่างนี่แบบนี้แล้วตอนนี้ถ้าเกิดมันสามารถทะลุ 1948 ไปได้ฟิโป 61.8% ฟิโปถัดไปมันก็ไปรออยู่ที่ 78.6 นะครับอยู่ที่ 1965 ตรงนี้ปั้งเราก็ใส่เข้าไปครับแล้วก็ไปอยู่อีกทีก็อยู่ที่ไฮเลยนะครับ 1987 ตรงนั้นเห็นไหมครับเราได้แนวต้านมาแล้วทั้งหมด3แนว ง่ายไหมครับสมาชิกทุกท่านง่ายนะครับแนวต้านแรกก็คือ 61.8% ที่นี่เลยครับ 1948 ตรงนี้นะครับ แนวต้านที่2 78.6% มาจากฟิโปนะครับ อยู่ที่ 1965 ตรงนี้นี่คือแนวต้านที่ 2 ส่วนแนวต้านที่ 3 ก็เป็นไฮครับ 1987 ตรงนี้ครับเป็นแนวต้านที่ 3 มี 3 แนวต้านเรียบร้อยแล้วครับง่ายไหมครับหาแนวต้านง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราก็มาดูแนวโน้มครับว่าเราจะสามารถดูแนวโน้มอย่างไรล่ะเราก็ดูแบบนี้ครับ เวลามองเราก็มองแนวโน้มแบบนี้ครับ ถ้าเกิดราคาขึ้นมาแล้วชน แนวต้านแรกก็คือ 61.8% ของฟิโบนัชชีนะครับถ้ามันไม่ผ่านมันก็จะย่อตัวลงอย่างเช่นตอนนี้ครับมันกำลังย่อตัวลงอยู่นะครับแต่ถ้าผ่านก็จะไปเจอกับแนวต้านถัดไปที่ 78.6% ก็คือ 1965 นะครับชนแล้วปั้งถ้าไม่ผ่านก็จะย่อตัวลง นะครับ แต่ถ้าผ่านก็จะขึ้นต่อไปเจอกับแนวต้านถัดไปที่ 100% หรือที่ไฮเดิมไฮก่อนหน้าที่ 1,987 นั่นเองนะครับ ชนปั้ง ถ้าไม่ผ่านก็เกิดการย่อตัวลงแบบนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 เข้าใจกด 5 มา 1 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหน สิ่งเหล่านี้มาจากไหน อธิบายมาแล้วนะครับ ทุกท่าน ถ้าไม่เข้าใจต้องย้อนคลิปไปฟังดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ก็คืออาการของราคาตอนนี้ แล้วแนวรับล่ะ เราจะหาแนวรับได้อย่างไร เราก็มาดูกันต่อเลยนะครับ เมื่อเรารู้แนวต้านแล้วเราก็มาดูแนวรับกันต่อ สำหรับแนวรับเมื่อเราได้แนวรับว่ามาจากไหนล่ะ การย่อตัวลงนั้นมันจะย่อไปได้เท่าไหร่บ้าง มันจะย่อไปได้แค่ไหนอย่างไร เราก็ใช้ฟิโบนัชชีเหมือนกันนะครับ โดยอะไรครับ เราใช้ จาก low ที่ 1,884 นะครับ ไปหา high ที่ตรงนี้ครับ high อยู่ที่ 1,953 นะครับ high อยู่ที่ 1,953 เราก็ลากเลยครับ ลากอย่างไรครับ เราก็เอา low เอา high มาทำเหมือนเดิมเลยครับ นั่นก็คือนี่ครับ ไปที่กล่องเครื่องมือนะครับ ไปที่กล่องเครื่องมือนะครับ แล้วคลิกไปที่กล่องเครื่องมือ 2 ทีครับ มันจะขึ้นมาให้เราเป็นกล่องเครื่องมือที่เรามาใช้ เราก็จะใช้ Fibonacci Retracement อีกรอบหนึ่งนะครับ กดคลิกไปที่ Fibonacci Retracement ครับ แล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย ตรงนี้ครับ เริ่มอย่างไรล่ะ ก็เริ่มแบบนี้ครับ นั่นก็คือ จาก low เราก็ลากขึ้นไป เราจะดูว่ามันย่อลงมาได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ มันจะย่อลงมาได้เท่าไหร่ เราก็ต้องเอา high กับ low มาใช้ high ก็คือที่ 1,900นี่ครับ 53 เหรียญตรงนี้ เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ จะได้รู้ 1,953 เหรียญตรงนี้นะครับ แล้ว low อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้ สีอะไรดีล่ะ ถึงจะแจ่มแจ่มหน่อย แจ่มแจ่ม สีส้มแล้วกันนะครับ low อยู่ที่นี่ครับ ที่เดิมครับ เป็น low เล่นด้วยกันตรงนี้เลย 1,884 นะครับ เราได้ high ได้ low มาแล้ว เราก็ใช้ฟิโบนัชชีคลิกไปเลยครับ ปึ้ง อย่างไรล่ะนี่ครับเราก็ลากจาก low ไปถึง high นะครับจาก low 1984 ลากขึ้นไปหา high ที่ 1953 นะครับ 1953 1884 ลากขึ้นมาหา 1953 เราก็ได้ออกมาแล้วเห็นภาพไหมครับ แบบนี้เลยนะครับเราก็ได้ออกมาว่า แนวรับก็จะเกิดตามที่ฟิโปบอกแต่ว่าจุดที่เราใช้มันไม่ใช่จุดเดิมนะครับเราใช้จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้แนวรับอยู่ตรงไหนบ้างเราก็ตีไปเลยครับตีเส้นแนวรับไปนะครับที่ตรงนี้ครับแนวรับแรก6ตอนนี้ราคาลงมาทำจุดต่ำไว้ที่ 1,934 นะครับจุดต่ำสุดเจ้า 1,934 นี้มันเป็น ฟิโปเท่าไหร่เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนครับตรงนี้มันบังนะครับ 1,934 เป็นฟิโปที่เท่าไหร่บ้างครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตีเส้นไปเลยครับ36อยู่ที่ 23.6% โอเคเอาตรงนี้เป็นแนวรับแรกนะครับ1936เป็นแนวรับที่1เปลี่ยนสีนิดนึงแนวรับกับแนวต้านไม่ให้เป็นสีเดียวกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะงงๆเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็แนวรับที่2ก็จะอยู่ที่ฟิโป 38.2% อยู่ที่1926แนวรับที่3อยู่ที่ 61.8% อยู่ที่1910เรียบร้อยเราก็ได้แนวรับตามนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้ราคามันกำลัง sideway อยู่ในกรอบตรงไหนครับตอนนี้ราคากำลัง sideway อยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคา sideway อยู่ในกรอบนี้ซึ่งการ sideway นั้นเป็นการ sideway ทดสอบแนวรับแนวต้านด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ แบบนี้นะครับ อันนั้นถ้าเกิดว่าสามารถหลุดแนวรับ1936ลงไปได้นะครับ ราคาก็จะลงไปหา19โทษนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องบอกแนวรับแนวต้านออกมาก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าแนวรับที่ 38.2% เนี่ยอยู่ที่ 1,926 นะครับตรงนี้ แล้วก็แนวรับถัดไป 61.8% อยู่ที่ 1,910 เหรียญตรงนี้ ส่วนตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ก็คือ 23.6% อยู่ที่ 1,936 เหรียญตรงนี้มี3แนวรับตามนี้เลยนะครับ3แนวรับ3แนวต้านเนาะสมาชิกเห็นนะดังนั้นเนี่ยด้วยสิ่งนี้ครับอาการของมันที่เกิดขึ้นเราไปดูอาการไปด้วยกันนะครับ นั่นก็คืออะไร นั่นก็คือถ้าราคาลงมา ทดสอบแนวรับแรกนะครับถ้าราคาลงมาทดสอบแนวรับแรก 1,936 ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าไม่ผ่านก็จะเกิดการเด้งกลับนะครับ แต่ถ้าผ่านจะไปเจอแนวรับถัดไปที่ 1,926 เนาะซึ่งเป็น 38.2% ของฟิโปนะครับ ตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านก็จะเกิดการเด้งกลับนะครับแต่ถ้าผ่านลงต่อไปไปเจอกับฟิโป 61.8% อยู่ที่ 1,910 เหรียญตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็เด้งกลับเช่นกันนะครับ นี่คือลักษณะของราคาตอนนี้นะครับแต่ถ้าผ่านก็ลงไปเจอกับโลเลยที่ 1,884 เหรียญตรงนั้นนะครับ อาการทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ทุกท่านเข้าใจเนาะว่าแนวรับ3แนวก็จะมาจาก Fibonacci number นะครับแล้วแนวต้าน3แนวก็มาจาก Fibonacci number เพียงแค่ว่าเราต้องใช้จุดเริ่มต้นคลื่นกับจุดท้ายคลื่นที่ถูกต้องด้วยนะครับเราถึงจะสามารถหาฟิโปแนวรับแนวต้านของแต่ละชุดคลื่นได้นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องไปฝึกนะครับสมาชิกทุกท่านต้องฝึกที่จะหาจุดหัวคลื่นกับจุดท้ายคลื่นที่จะนำมาใช้ในการใช้เป็นฟิโบนัชชีเพื่อที่หาฟิโบนัชชีแนวรับแนวต้านของชุดคลื่น ในปัจจุบันให้เจอด้วยนะครับเข้าใจตรงนี้ตรงกันเนาะโอเคนะทุกท่าน ส่วนตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไป ชนนี่ไม่ผ่านก็ย่อตัวลงแบบนี้เนาะ ตรงนี้เป็นสีเหลืองเนาะ ใครเข้าใจกด5มา2ตัวแล้วครับไม่เข้าใจกด0แนวรับแนวต้านอย่างละ3แนวมาจากฟิโปนั่นเองนะครับทุกท่าน Elliott Wave หรอกครับเพราะว่าตรงนั้นน่ะฝึกฝนยากนะครับเราใช้แค่แนวรับแนวต้าน ใช้หลักการของเทคนิค Fibonacci Number นะครับตรงนี้ก็เพียงพอที่จะ วางแผนการลงทุนกับตลาดได้แล้วนะครับหรือเราอาจจะมี trade setup เฉพาะตัว อะไรก็ตามนะครับเราก็สามารถนำมาใช้แต่อย่าลืมครับ Fibonacci Number เนี่ยกับแนวรับแนวต้านด้วยทฤษฎีดาวด้วยหลักการ High Low เนี่ยเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องเรียนรู้และนำมาฝึกฝนให้ชำนาญก่อนนะครับตรงนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะในการฝึกฝนเรียนรู้นะครับสำหรับวันนี้ก็ เตรียมตัววางแผนการเทรดกันได้เลยนะครับนั่นก็คืออะไรครับขอเขียนให้ดูอีกทีนึงนะครับเขียนออกมาเลย เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็เขียนออกมาเลยครับแนวรับ3แนวแนวต้าน3แนว จากฟิโบนัชชีนั่นเองนะครับนั่นก็คือ แนวต้านบนสุดอยู่ที่ สักครู่นะครับแนวต้านบนสุดอยู่ที่ 1,987 นะครับเขียนไว้เลย 1,987 เป็น ไฮแล้วก็เป็น ฟิโป 100% นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วยังไงต่อครับแล้วเราก็ ไปต่อกันด้วย แนวต้านที่2นะครับจากฟิโป 78.6 อยู่ที่ 1,965 นะครับ 1,965 เราลอกออกมาเลยนะครับเพื่อให้สมาชิกจะได้เห็นชัดๆเนาะ ไม่งั้นเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับ ตัวเลขฟิโปก็ค่อนข้างเล็ก แนวรับแนวต้านแรกก็คือ 1,948 นะครับผมขออนุญาตขยับเป็นไฮแล้วกันนะ 1,953 เนาะเพราะว่าไฮมันอยู่ที่ 1,953 นะครับก็ขออนุญาตขยับไปนิดนึงเนาะ48 เป็น 53 นะครับ ส่วนแนวรับ อยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับแนวรับก็จะอยู่ที่ ฟิโป แรกเลยก็คือ 1,900 เท่าไหร่เนี่ย 1,937 นะครับ 1,937 เป็นฟิโป 23.6% นะครับก็จะเป็นแนวรับ แต่โลมันอยู่ที่ 1,934 ใช่ไหมขออนุญาตเอาเป็นเลื่อนไปเป็น 1,934 นะครับที่โลไปเลยนะครับเพราะว่ามันลงไปทำโลไว้ที่ตรงนี้นะครับดังนั้นเป็นแนวรับแรกเป็น 1,934 นะครับแนวรับที่2ก็จะเป็น1,000ฟิโป 38.2 1,926 นะครับ 1,926 เป็น 38.2% ของฟิโปนะครับ แล้วก็แนวรับที่3เป็น 61.8 อยู่ที่ 1,910 เหรียญนะครับ เรียบร้อยครับตามนี้เลยครับใครเข้าใจกด5มาคนละ5ตัวครับไม่เข้าใจกด0 เข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวครับไม่เข้าใจกด 0 นี่ก็คือแนวรับ 3 แนวแนวต้าน 3 แนวจาก Fibonacci Number นะครับวันนี้เราก็ได้กรอบการเล่นรอบทำกำไรแล้วนะครับ3กรอบนั่นเองนะครับกรอบเล็กกรอบกลางกรอบใหญ่อยู่ตรงไหนมันมาจากอะไรเราก็สามารถหาได้จากสิ่งนี้ได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยครับเข้าใจกด5มาคนละ5ตัวครับไม่เข้าใจกด0วันนี้เราก็ ต้องจากลากันแล้วนะครับสำหรับทุกท่านนะครับใครที่เล่นรอบทำกำไรกับตลาดเนาะ สักครู่นะครับ ใครที่เล่นรอบทำกำไรกับตลาดนะครับท่านสามารถที่จะ นำกรอบการลงทุนจากฟิโบนัชชีตัวนี้ทั้งแนวรับแนวต้านซึ่งมันจะมีแนวต้านให้3แนวเนาะแล้วก็มีแนวรับให้อีก3แนวตรงนี้มันก็เป็นกรอบเล็กกรอบกลางกรอบใหญ่นะครับของแนวรับแนวต้านนะซึ่งตรงนี้เราสามารถนำไปเล่นรอบทำกำไรกับตลาดได้ด้วย trade setup ที่เรามีนะครับเรามี trade setup อะไรเราก็สามารถใช้ trade setup นั้นมาเล่นรอบได้บางท่านเก่ง Elliott Wave ท่านก็สามารถใช้ Elliott Wave ในการมาเล่นรอบได้บางท่านใช้ฟิโบนัชชีนี่แหละในการเล่นรอบกับตลาดไปเลยบางท่านก็อาจจะเรียนรู้ KTS กุญแจพลิกชีวิตของคุณยุทธไปแล้วก็สามารถใช้ KTS มาเล่นรอบทำกำไรกับตลาดได้นะครับหรือบางท่านอาจจะมีเทคนิคส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอะไรนะครับท่านสามารถที่จะนำมาเมื่อเรารู้กรอบแล้วสิ่งแรกที่เราต้องรู้คือเราต้องรู้กรอบการเคลื่อนตัวก่อน นะครับเมื่อเรารู้กรอบการเคลื่อนตัวเนี่ยถ้ามันทะลุเมื่อไหร่เราก็จะรู้ว่าแนวโน้มมันเปลี่ยนเป็นเล่นกรอบที่ใหญ่ขึ้นนะครับเราตรงนี้เราต้องรู้ด้วยนะครับเราต้องเท่าทันตลาดสำคัญตรงนี้นะครับเมื่อเรารู้กรอบเราก็สามารถที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตลาดมันเปลี่ยนมันมีการ breakout เราก็รู้และตลาดตอนนี้เปลี่ยนการเคลื่อนที่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องขยับตามกรอบไปนะครับตรงนี้คือการ management port การลงทุนนั่นเองเนาะ เราก็ต้องระมัดระวัง ด้วยตัวเราเองนะพอร์ตของเราถ้าเราไม่ระวังแล้วใครจะมาช่วยระวังให้เราครับเงินทุนของเราเราเท่านั้นที่จะ ทำให้งอกงามหรือทำให้สูญหายไปโอเคนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ